สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาทำกุ้งทอดกระเทียมกันดีกว่านะครับผม โอเค เริ่มทำเลยละกัน ใส่น้ำมันพืชนะครับผม นิดหน่อย เนาะ พอเคลือบกระทะได้หมดนะครับ ให้อยู่ก้นกระทะเนาะ ก็ ใส่กระเทียมลงไปนะครับ วัตถุดิบก็จะมีกระเทียมนะครับ มีกุ้งผ่าหลังออกนะครับ มีน้ำตาล พริกไทยป่นนะครับ กระเทียมเจียว ซอสหอยนางรมนะครับผม แล้วก็ ซอสปรุงรสนิดหน่อยนะครับ โอเค มาลองทำตามขั้นตอนกันเลยดีกว่า ไฟไม่ต้องแรงมากนะครับ ขั้นตอนนี้ เราจะเจียวกระเทียม ให้หอมนะครับ ไฟอ่อนค่อนไปทางกลางนะครับผม แล้วก็เอา กุ้งนะครับที่เรา ล้างผ่าหลังเรียบร้อยแล้วลงไปนะครับ กุ้งเนี่ยเป็น อาหารทะเลนะครับที่ สุกค่อนข้างง่ายนะครับ กุ้งแม่น้ำก็เหมือนกันเนาะเพราะมันไม่มีเลือดนะครับ กุ้งเริ่มเป็นสีส้มแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ปรุงรสนะครับผม ด้วย ซอสน้ำมันหอยนะครับ น้ำมันหอยเราใช้ 1 2ช้อนนะครับผม แล้วก็ใส่ อันนี้ลงไปนะครับซอสมะเขือเทศ2ช้อนเหมือนกัน หลายคนอาจจะงงว่าใส่ไปทำไม เพิ่มความเข้มข้นและความนัวนะครับ นี่นะครับ กลิ่นหอมมาก น้ำตาลนะครับปลายช้อน นิดเดียวพอนะครับผม ซอสปรุงรสเหยาะไป2ที พอนะครับ แล้วก็ โรยพริกไทยป่นนะครับ แค่นี้เราก็ได้แล้วนะครับ กุ้งกระเทียมพริกไทย สูตรเด็ดนะครับปิดแก๊ส